สวัสดีค่ะ หายไปหลายวันเลยนะคะ วันนี้มาพร้อมกับคลิปสอนทำสไลม์นะคะ วันนี้สไลม์ที่จะทำก็จะเป็นสไลม์ก้อนเมฆแบบฟูๆนะคะ เรามาเริ่มใส่กาวกันเลยค่ะ ใช้เป็นกาวน้ำข้นนะคะ ใส่ ตามปริมาณที่ต้องการเลยค่ะ โอเค จากนั้นนะคะ เราจะมาเติมโฟมล้างหน้ากันค่ะ ใช้ของอะไรก็ได้ แต่ว่าขอเป็นสีออกขาวๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ตามด้วยแป้งเด็กค่ะ อันนี้พี่ใช้เป็นแป้ง Baby Mine นะคะ ใส่ประมาณ1ช้อนค่ะ มันจะฟุ้งนิดนึง ก็กะกะเอานะคะ ค่ะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันก่อนเลย มันจะฟุ้งนะคะ ต้องค่อยๆคนไป จนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เติมเป็นกลีเซอรีนบอแรกซ์นะคะ 1ช้อนต่อน้ำ 3ช้อน อันนี้พี่ผสมไว้แล้ว ให้เติมลงไปประมาณครึ่งช้อนก่อนค่ะ พอเราคนจะสังเกตว่ามันเริ่มจับตัวกันแล้วนะคะ นี่ขนาดใส่ไปแค่ช้อนเดียวเอง ค่ะ ก็ให้ได้ประมาณนี้นะคะ ยังไม่ต้องให้แบบ จับตัวกันเป็นก้อน แล้วก็เราจะมาใส่เป็นโฟมโกนหนวดนะคะ อันนี้ถ้าใครไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ พี่ก็ใส่ไปประมาณ1ปื๊ดนะคะ 1บีบ อันนี้สำคัญเลยค่ะ เป็นโฟมล้างมือคิเลอิคิเลอินะคะ อันนี้เราจะใช้เยอะเลย ก็คือจะประมาณ10ปั๊มค่ะ เพื่อความฟูของสไลม์นะคะ เท่าไหร่ละ มีการลืม 10 ปั๊มแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ ก็พยายามให้มันแบบ มันจะไม่เข้ากันหรอกค่ะ เพราะว่าโฟมมันจะแยกตัวออกมา แต่ว่าพยายามให้มันแบบ ไอ้นี่กันนิดนึงอะ เป็นเนื้อเดียวกันนิดนึง นี่ค่ะ ประมาณนี้ก็พอค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เติมน้ำยาสไลม์ลงไปอีกนะคะ ประมาณครึ่งช้อน เติมทีละครึ่งช้อน ค่ะ แล้วก็คน คราวนี้ มันก็จะ จับตัวกันเป็นก้อนอีกครั้งนะคะ แต่ว่าจะ รู้สึกได้เลยว่ามันฟูขึ้นเนาะ พอเราเติมโฟมลงไป สำหรับขั้นตอนนี้นะคะ พี่ไม่ได้บอกว่าต้องใส่กี่ช้อน มันแล้วแต่เลยนะคะ เหมือนเราก็ค่อยๆเติมไป แล้วเราชอบเนื้อมันประมาณไหนก็โอเคค่ะ คือถ้าเติมเยอะมันก็จะเนื้อออกแน่นๆแข็งๆนะคะ ก็ให้พอดีพอดี คือนวดให้มันจับตัวกันจน ที่เลอะๆอยู่ข้างถ้วยนี้คือหายไปหมดเลยนะคะ คือเป็นเนื้อเดียวกันหมดเลย เป็นก้อนเดียวกัน ค่ะ หลังจากไปนวดมานะคะ นวดแป๊บเดียวค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ สูตรนี้ไม่ติดมือด้วย นี่เราก็จะได้เนื้อเป็นแบบฟูๆเบาๆนะคะ แบบนี้ เหมือนก้อนเมฆเลย ค่ะ ลองมาจิ้มดู เสียงในการจิ้มมันก็จะแบบ ต่างกับสไลม์อันอื่นนะคะ มันจะแน่นๆนิดนึง ฟินไปอีกแบบเนาะ เนื้อเบาฟูมากเลย ค่ะ สำหรับคลิปนี้พี่ต้องลาไปแล้วนะคะ สกุชชี่ สำหรับสกุชชี่กำลังทำอยู่นะคะ รอกันนิดนึง ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ